ที่จังหวัดศรีสะเกษครับพบอ่างเก็บน้ำตามแนวชายแดนล้นสปริงเวย์แล้วนะครับส่งผลทำให้ห้วยสำราญมีปริมาณน้ำมากขึ้นขณะที่ลุ่มน้ำห้วยทับทันปริมาณน้ำล้นตลิ่งครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบว่าอ่างเก็บน้ำห้วยสำราญและอ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษระดับน้ำกักเก็บเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนล้นสปริงเวย์ต้องเฝ้าระวังพื้นที่ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยลำน้ำห้วยสำราญซึ่งเป็นลำน้ำสาขาที่จะไหลผ่านจังหวัดศรีสะเกษไปลงแม่น้ำมูลนะครับพบว่ามีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นและไหลแรงมาก ส่งผลทำให้สถานีวัดน้ำ เอ็ม เก้า สะพานขาวเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะครับ แปดนาฬิการะดับน้ำวัดได้ เจ็ด เมตร แปดสิบสอง เซนติเมตรซึ่งหากระดับน้ำสูงถึง แปด เมตรจะส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมคุ้มหนองหมูและชุมชนพันธาใหญ่แต่หากระดับน้ำสูงถึง เก้า เมตรจะมีโอกาสน้ำท่วมถึงชุมชนสะพานขาวบริเวณคอสะพานนะครับและหากว่าสูงถึง เก้า เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปก็จะส่งผลกระทบไปยังชุมชนเมืองใหม่สะพานขาวชุมชนโนนสวรรค์คุ้มโนนพยอมและชุมชนท่าเรือครับขณะที่ลุ่มน้ำห้วยสำราญครับซึ่งต้นน้ำมาจากอำเภอพนมดงรักอำเภอสังขะ และไหลผ่านอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์มาเข้าพื้นที่อำเภอปรางกู่และอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ ขณะนี้ก็มีปริมาณน้ำไหลมาเป็นจำนวนมากจนล้นตลิ่งครับ เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รุ่มนะครับติดลำน้ำแล้วจนประชาชนต้องหาเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กมาสูบระบายน้ำออกเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทางด้านเขื่อนราศีสไลด์อำเภอราศีสไลด์ขณะนี้ก็มีปริมาณน้ำเก็บกักนะครับ หกสิบสามจุดแปดหก ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ แปดสิบหก ของความจุที่สำคัญมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่าง จึงได้มีการเปิดประตูระบายน้ำทั้งเจ็ดบานโดยยกระดับบานประตูขึ้นบานละ สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรเพื่อเตรียมพื้นที่ไว้รองรับมวลน้ำที่จะมาใหม่ขณะที่เขื่อนหัวนาอำเภอกันทรารมก็ได้ยกบานประตูสูง สาม เมตรจำนวน เก้า บานและ สอง เมตรจำนวน ห้า ช่องบานนะครับเป็นการบริหารจัดการน้ำร่วมกันเพื่อลดผลกระทบเขตอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ชัยชัยพรหมมาศถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน